อืม
สวัสดีครับ
มีการเปลี่ยนแปลงใน
นี่นะครับก็เป็น
อือฮึ
ชีวิตมันจำเป็นต้องไป มันจำเป็นต้อง
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
วันนี้ก็มาดูการ
อือฮึ
ค่อยว่ากันอีกที
สัมภาษณ์
เพราะว่า
ของป้าฮันนี่นะครับ
ทุกวันนี้สถานการณ์โควิด มันก็ยังไม่แน่นอนเนาะ
อือฮึ
สิ่งเราที่วาดฝันว่าอุ้ยอยากจะบินข้ามประเทศอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่รู้จะข้ามไปไหน ใครจะพาเราไป
พูดเล่นไว้
มันก็ยังแบบเหมือนความฝันแบบลมๆแรงๆเหมือนเด็กเขาอยากเป็นครูเป็นหมอเป็นอาจารย์อะไรว่าไปใช่ไหม
อืม
ไอเราก็มีความฝันของเราเหมือนกัน
โอ้ยอย่ามองน้ำซื้อของ
เราก็อยากไปอย่างเงี้ย
จ้าอืม
เราก็อยากไปอยาก อุ้ย เห็นเขาได้สามีแบบดีๆ
อยากได้สามีฝรั่งใช่ไหม
เออ อยากได้
อืม
แบบหนูเลย
สามีอ่าสามีอย่างนั้น
เก็บไว้
สามีแบบเออ
ไหน
เห็นเขาไปต่างประเทศเนี่ย อันแท้จริงอ่ะสามีต่างประเทศน่ะ มันดีไหม มันดี มันไม่ได้ว่ามันไม่ดีหรอก แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่า
ขอบคุณเด้อ
เราน่ะ พื้นฐานของเราเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
พื้นฐานเราน่ะ มันเป็นยังไง เราเป็นคนกรีดกายหรือว่าเราเป็นคนทำงานหรือเราเป็นคนยังไง แล้วคนที่เราจะไปอยู่กับเขาน่ะ รับสภาพของเราได้ไหม
อืม
เราต้องหาหาคนที่เราจะไปอยู่ด้วยใช้ชีวิตด้วยนะมันต้องอยู่ในในโหมดเดียวกันนะ
อืม
เออ มันจะอยู่ในโหมด
โมโหต้องเสยงั้นโหมดเดียวกัน
อืม
อันนั้นอยู่ทน
อืม
เออ มันต้องแบบว่า
ตายค่ะ
เออ ต้องต้องเขายอมรับเราได้ว่าหนึ่งภาษาเราไม่ได้
ตายจากกันไปแล้ว
เขาก็ต้องโอเคนะ ต้องให้เราให้โอกาสเราเรียนรู้ ใช่ไหม
อืม
ไม่
ตอนนี้คุยหรือยังฝรั่ง
อืม
บอกหนูหน่อยคุยแบบไหน
มันก็คุยแต่ว่ามันก็มาไม่ได้
เหรอ
ไม่รู้เขาจะมาจริงหรือเปล่า
ประเทศไหน
อืม
คุยแปลภาษาคุยเอา
แปลภาษาคุยเอา
ประเทศไหนพี่
ไม่รู้
มันก็มีทั้งฝรั่งเศส มีทั้งอ่าไอร์แลนด์
อ
มีทั้งแอฟืริกา
ม
อืมแอฟริกาก็ไม่รู้หลุดโลกไปแล้ว
ไม่เอา
เออ มันก็มี มันก็แล้วแต่นะก็มันก็หนึ่งสองสามสี่ห้ามันก็ติ๊ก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 ถ้าคุณยอมรับฉันได้ คุณก็อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าก็มีอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือเพื่อนเขาก็มาในไลฟ์สดอยู่ตลอด คือคุณวิลเลียมเขาก็จะมีมาจากฝรั่งเศส
โอ
อ๋อ
้
คุณวิลเลียมเนี่ยเขาจะมาในไลฟ์สดอยู่ตลอด
เริ่มเปิดเผยตัวตนแล้วครับ
ไม่อันนี้ก็
อืม
นี่เอ่อที่คุยกัน
คือเขาเป็นเพื่อนเขาไม่ได้คิดว่า เขาจะมีบินมาหาเราไหมหรือว่าอะไรเขาก็ไม่มี
ตอนนี้มันโควิดเนาะไม่มีโควิดอะก็อาจจะมาก็ได้พี่
จะมาหรือไม่มานี่เราก็ไม่รู้ใจเขาแต่ว่าคือรู้จักรู้จักเขา
ไม่แน่
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือชื่ออะไรเนาะจำไม่ได้อู้จำชื่อเขาก็ไม่ได้ทีนี้
อืม
อยู่ประเทศไอร์แลนด์เขาเป็นโค้ชไอ้นักกีฬาเขาเป็นโค้ชนักกีฬา เขาก็บอกว่าเขาจะมาแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็คือ อ่า เราพูดก็คุยเนาะเพื่อนเนาะ
อืมฮึ
เราพูดคุยก็เออ อยากจะไปก็เหมือนเราเหมือน FC แหละ
อยากจะมา
ใช่ไหม ก็เหมือน FC อยากจะมาหาเราแหละเขาก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยเราเขาก็ไม่มีใครเขาก็อยากจะมาหาเราอย่างเงี้ยก็เหมือนว่า
อืม
เออ
อืมฮึ
มีเพื่อนอยู่ตรงนี้ก็อยากมาตรงนี้ใช่ป่ะก็เหมือนเรามาก็เหมือน FC อยากมากกอกๆอย่างเงี้ย
อืม
เออรู้จักคนโน้นคนนี้ก็อยากมาหาอยากมาทักมาทายนะก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
เยอะไปนอกจากนี้เพราะว่าหนึ่งภาษาเราก็ไม่ได้ถ้าภาษาไม่ได้เนี่ยมันก็จบแล้ว มันจะไปไหนได้ล่ะ
อืมอืม
นอกจากว่าผู้ชายที่แบบได้ไม่ได้ก็ช่างคุณ แต่ฉันก็จะลากคุณไป
อืม
เออ อย่างนั้นก็โอเค
เขาไปเรียนอยู่นู่นทั้งนั้นแหละเห็นเขาดูดูหนูดูในคลิปเขา
แต่ถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราอย่างนั้นมันก็ไปได้
อืม
แต่ถ้าผู้ชายคนไหนเข้าใจไม่ดีพอน่ะเขาไม่กว้างพอน่ะ มันก็จบใช่ไหมเขามาเห็นเราแล้วอุ้ยมันไปไม่ได้หรอกคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็ไม่ต้องไปคิดเยอะ
มองตาก็รู้ใจ
เออไอ้มองตามัน
อืม
<laughs> ไอ้มองถ้ามองตารู้ใจนะปัญอ่ะ
นะพี่เนาะ
ถ้ามองตารู้ใจแล้ว ปัญหาไม่ไม่เป็นอุปสรรค เราก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเขาคิดว่าเป็นอุปสรรค เราก็จบไปไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหมล่ะเราก็จบไปไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ชีวิตไปอย่างนั้นแหละ
นี่นะครับก็คือการให้สัมภาษณ์ของอา
มันต้องไปคิดเยอะ เพราะว่ามัน
พระฮันนี่นะครับ
สถานการณ์โควิดนี่มันโอ้
นะครับ
เมื่อไหร่มันจะจบล่ะ
เยอะดีแล้วอย่าไปคิดเยอะ
เออ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดน้อยๆเอาชีวิตให้รอดก่อนว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าน้ำแข็งนี่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
หนูผัดมีแต่อยากได้เงินอย่างเดียวไม่อยากได้ผัว
เอา
โอ้ลำบากแล้วผู้ชายเลยเจอผู้หญิงคนนี้ลำบากเลย
พี่ พี่ฮันนี่ยังบอกว่าผู้ชายก็ดีมีไว้เป็นที่พึ่งได้
อืม
บ้านรั่วก็มีคนซ่อมให้นั่น
เออน่ะ
หนูว่าอยาก
เห็นไหม
เห็นไหมผลสุดท้ายก็
รวยอย่างเดียว
แต่อันนี้ไม่เอาไม่จำเป็นต้องมีเงิน
พึ่งผู้ชาย
อืมเห็นไหม
ก็อยากมีอยากต้องพึ่งผู้ชายเนาะพี่
ได้ดูแลกันก็พอ
เออ
ฮันนี่เนาะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศโดย
ใช่ไหมแต่ถ้าเขากิน
ถ้าเป็นไปได้
รอบนะครับ
เลี้ยงนะ
ก็อยากมีความ
อ่า
นะครับ
เขาเลี้ยงมา
ฝัน
เป็นการ
เลี้ยงได้
เออ
แค่ผู้ชายคนเดียวนี่เลี้ยงได้อยู่แล้ว
ยังได้อยู่แล้ว
ถ้าเป็นไปได้
เออ
โอ้
ก็อยากมีความฝันแบบเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่
เออเราเคยเลี้ยงผัวเราไง
พี่ อยากมีความฝันแบบเด็กๆเหมือนเด็กอยากเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นคุณครู
ใช่ เออ เออ
เป็นตำรวจเป็นทหารก็ว่าไปเออ
อันนี้เราก็อยากไปเที่ยว อันนี้ชีวิตตอนนี้นะบั้นปลายชีวิตนะคืออยากเที่ยวอืม
อืม
คืออยากเที่ยวไม่อยากให้อยากยึดติด
ถ้ามีเพื่อนผู้ชายพาไปเที่ยวต่างประเทศได้ก็ด
เออถ้ามีเพื่อนผู้ชายไปเที่ยวต่างประเทศก็ดี
ี เป็นที่
อ่าเที่ยวเสร็จแล้วคุณกลับไปเลยนะยูสามเดือน โอเค
go home
กูด
go Thailand come back Thailand บ่
ดีมาก คุณ go Thailand ไปเลยก็ thank you ไม่เป็นหยัง
เออ
อืมนั่นเห็นไหม
คอยเมื่อใด
เออ
ว่าเป็นหยัง
ฉันก็จะกลับ
เออ
คอยได้ไปแล้ว
บ้านฉัน บ้านฉันมีข้าวกิน
เออ ก็ประมาณนั้นแหละ
อื
ฉันเที่ยวพอแล้ว
ม
พอแล้ว เออฉัน happy แล้ว
โอเคนี่คืออนาคตของพี่ฮันนี่นะคะ
ก็จบ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ
พี่นี่วางอนาคตไว้นะคะมีความฝันอยากได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่า ใช่
ถ้ามีสามีได้ก็ดีนะคะ
ฮะ
นั่นแหละ
ขอให้พี่ฮันนี่ประสบความสำเร็จนะคะคน
ไปไหนอ่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวยอย่างพี่ฮันนี่ก็คุยไว้หลายคนเหมือนตอนเด็กเป๊ะ
ส่วนยางลุงพล
ตั้งแต่เอ็กทีแรกเอ็กทีแรกพี่นี่บอกว่าเป็นสาวก่อนอายุใช่ไหม
ไม่ แต่ไอ้นี่แหละ ใช่
เป็นสาวก่อนอายุแล้วก็มีผู้ชายคุยหลายคน
ใช่
รอบตอนนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหา
ก็ก็
เข้าวัยเข้าวัยนี้แล้วก็ยังคุยหลายคนอยู่
โทรศัพท์ผมว่าผมจะใส่เครื่องไหนเครื่องไหนวะเนี่ย
ใช่ก็ก็ใช่ก็คบหลายคนอยู่อะไรอย่างนี้ก็คบไว้คบไว้คบไว้เผื่อยังไงบ้านรั่วก็จะได้เรียกไปไปไปอุดรูรั่ว
หลายเครื่องจัง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็เหมือนเหมือนต้นฮักอย่างเงี้ย
โปรดใช้
ครับ
อ่าต้นฮัก
วิจารณญาณในการรับชม
ต้นฮักก็ผู้ชายนะ
อืม
ต้นฮักครับมากวาดหน้าบ้านลุงช่วยกันนะครับ
ครับ
อ่า ต้นฮักก็มาช่วย
ต้นฮักยิ่งปากหวานอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนะ
อ่าต้นฮัก
ต้นฮักยิ่งปากหวานอยู่เลยทีอย่าลงคารมต้นฮักนะ
อ่า
โอเค ต้นฮักเรารู้กัน
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะพี่นี่ค่ะอุตส่าห์
นี่นะครับ
โอ้
นี่ครับ
เล่านิทานให้ฟังตั้งห้าหก
นี่นะครับ
โอ
XP ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้
้ย
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จ
นะครับ
คร
ในชีวิตนะคัะ
บ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนน้ำใส่รถแล้วเหรอ
นี่นะครับก็อย่าลืมนะครับก็
พี่นี่ศรีกกอกค่ะ
ค่ะ
เข้ามากดไลค์กดแชร์กด
ช่องกกอกสเตชันนะ
ไป
subscribe กดติดตาม
คะ
ไปได้เหรอรถอ่ะ
ในช่องต้นฮัก กกอกด้วยนะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะ
โอ้
เก่งของพี่นี่คือบอกเก่งเหรอวะ
ครับที่ ป้าฮันนี่นะครับก็เล่า
บอกต้องบักโดน
นั่นบอกจัก
อืม
จักอันนั้น
ถึง
เนี่ย
จัก
ได้ตั้ง
หนู
ประสบการณ์
หลายเป็น
ได้ตั้ง
นะครับความฝัน
ชั่วโมงคุณแล้ว
หกเจ็ดคลิป
นะครับ
จริงว่ะ
อืมจริงค่ะ
เป็นชั่วโมงคุณนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคลิปนะแม่นวะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับก็มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
นั่นนั่นแหละใช่
นะครับผม อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะ
ใครจะไปมั่ง
ไปไหน
ครับ
ไป
ไปไหน
สวนยางลุงพล
ไปไปอีกคันหนึ่งนี่มั้ง ไปรถผมอีกคันหนึ่งนี่มั้ง
อ๋อลุงพลจะไปตัดหญ้า
นี่นะครับ
ไปใครจะไปรถผมไป
นะครับ
ไป
นี่ครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ไปไหมพี่เตอร์
ไปเดี๋ยวไปเอาอันอุปกรณ์ก่อน
ครับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับ
ไปหรือเปล่าต้นฮัก
หนูเดินไม่ได้หนูไม่ไป
ครับผมไปครับ